นี่สตาร์ทแล้วนะ เห็นเขาว่าคันนี้เป็นระบบไฮบริด ซึ่งเงียบมากในระดับหนึ่งเลยทีเดียว เนี่ยมันก็จะมีปุ่มด้วยเนาะ ก็มีตัวเล่นเยอะนะในราคาที่ไม่ถึงรีโมท เพราะฉะนั้นปุ่ม
เหมือนเดิม
power อยู่นี่ค่ะ
หาปุ่มสตาร์ทไม่เจออีกเลย
มัน ใจเย็นน้อง วันนี้รถเพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ Apple ก็เลยอยากจะต้องมาเช็คสภาพรถจริงก่อนที่เราจะต้องนำขายสู่คุณลูกค้าทุกๆคนนะคะ เราไปดูรถไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าไป เปิดแล้วนะ ลองสภาพรถกันนิดนึงนะคะ ที่วางแก้วก็ ปกตินะคะ แล้วก็มาสตาร์ทรถกันแบบสดๆกันเลยเหมือนเดิม อันนี้คือกุญแจ รีโมท เพราะฉะนั้นปุ่ม
เหมือนเดิม
power อยู่นี่ค่ะ
หาปุ่มสตาร์ทไม่เจออีกเลย
มัน ใจเย็นน้อง เดี๋ยวกันนะอ่ะเลื่อนเบาะก่อนนะคะสรีระของเราก็เป็นผู้หญิงกระทัดรัดนะคะ เป็นระบบปรับไฟฟ้าแล้วก็เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ ไม่ยากเลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะคะ โอเค ทีนี้เราลองมาลองกันดูดีกว่าว่าสภาพเครื่องยนต์เนี่ยนี่สตาร์ทแล้วนะ เห็นเขาว่าคันนี้เป็นระบบไฮบริด ซึ่งเงียบมากในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ขึ้นมาปุ๊บขอ checklist ก่อนนะคะ ก็อันนี้ก็คือพวงมาลัย multifunction ทั่วไป นะคะ มีการปรับระดับเสียงเนาะอยู่ตรงนี้ปกติและที่สำคัญ คุณผู้หญิงจะขาดไม่ได้เลย ตรงนี้เขาไม่รู้เรียกว่าอะไรบานพับ ความสวยงามเนาะก็จะมีอย่างนี้อา checklist ก่อนกระจกชัดตรงนะคะ สวยตรงปก <laughs> หรอ ตรงนี้มันเป็นแบบ
ล็อก auto เลย
ล็อก auto เลยทีเดียวเลยก่อน
กันลืม
ใช่เนาะดีเพราะว่ารถบางคันอาจจะต้องขับไปก่อนแล้วมันก็จะค่อยล็อกแต่คันนี้คือพอเกียร์ D ปุ๊บมันล็อกอัตโนมัติเลย เครื่องค่อนข้างโอเคเลยนะ แตะเบาๆเองนะคะคันนี้ข้างในแอร์เย็นฉ่ำไหม
ฉ่ำมากฮะ
ฉ่ำมากแล้วก็เหมาะกับคุณผู้หญิงอยู่นะคะ คือคันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นแบรนด์เนาะ Lexus นะคะตระกูลของ Japan นั่นเองนะคะ เป็นสัญชาติ Japan รถคันนี้ถือว่าเป็น Grand Luxury ของประเทศญี่ปุ่นคันหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ เป็น Grand Luxury เอฟ เอฟ นะคะ จริงๆ ตอนแรกก็สงสัยนะว่า เอฟ เอฟ เนี่ยมันย่อมาจากอะไรก็ไปหาข้อมูลก็เป็นลักษณะของ Front Wheel นะคะ ในเรื่องของการขับเคลื่อนแบบล้อหน้าด้วย เหมาะกับผู้หญิงจริงๆ กระทัดรัด แต่สำหรับคุณผู้ชายที่ชอบความคล่องตัวนะ Apple บอกเลยว่าคันนี้เหมาะสมมาก เพราะว่าในบริเวณที่เราขับขี่ตรงนี้สภาพถนนไม่ได้ว่าว่าเป็นกว้างขนาดนั้น ก็คล่องตัวทีเดียว
ใหม่นะครับ
นี่คือเพิ่งเข้ามาใหม่ก็มีบ้างเรื่องของการปัดฝุ่นเช็ดเบาๆ แต่ว่าโดยรวมแล้วการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเรายังไม่ได้ทำการดูแลรักษาทนุบำรุงอะไรใด ๆ เลยนะคะ ค่อนข้างแบบว่า standard มากๆ
ก็คือรีวิวสดๆเลยฮะ
สดๆเลยค่ะ ส่วนใหญ่ทาง BIGAPPLE Car เนี่ยเลือกรถที่ได้รับมาตรฐานนะคะ แล้วก็เน้นความ สดจริงๆนะคะ อืมเรามาดูด้านข้างตรงนี้นะคะ นี่เป็นแบบ นี้เปิด อันนี้น่าจะเป็นที่ชาร์จแบตเนาะ
โอ้ ที่ชาร์จเป็นแบบ MagSafe
ใช่ไหมคะ อืมเป็นแบบ MagSafe แล้วก็มีตัวเอ่อ ยู เอส บี ด้วย ซึ่งตัวนี้เนี่ยตัวหน้าจอของมอนิเตอร์ตัวนี้ก็เป็นลักษณะการรองรับ Infotainment ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นของ Apple CarPlay หรือว่า Android Auto โดยรวมภายในถือว่าค่อนข้างดีมากที่ชอบความเป็นรถญี่ปุ่นนะคือข้างหน้าเขาเห็นไหมคะไอ้เรื่องความสวยงามเนี่ย Apple มั่นใจว่ามีทุกคัน แต่คันนี้สังเกตไหมคะคอนโซลข้างหน้าเขาอะมันจะเหมือนทะลุมิติออกมาอยู่แล้วอะคือง่ายมากในการที่จะกดเป็นผู้หญิงเราขับแล้วเรารู้สึกว่าเรามองแป๊บเดียวเรารู้เลยอะเนี่ยมันไม่ได้แบบสูญเสียสมาธิอะไรใดๆเลย เดี๋ยวเราลองมาดูด้านหลังกันดีกว่าว่าเป็นยังไงมาแล้ว นี่ คือ ผู้หญิงตัวเล็กๆก็ นั่งได้สบาย ไม่ได้ว่า
ห่างค่อนข้างห่างเลยนะครับสเปค
ใช่ค่ะ ก็ได้อยู่สามารถไขว่ห้างหรือว่า มีเบาะ รองแขนมีที่วางแก้วสองอัน แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟ ก็ค่อนข้างสว่างทีเดียวก็คืออย่างที่บอกว่าด้วยความที่มันเป็นของสัญชาติญี่ปุ่นเรื่องของความสะดวกสบายความปลอดภัยไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่า Lexus เขาทำได้ดีถือว่าเป็นแบรนด์ที่ประหยัดในเรื่องของน้ำมันแล้วก็มีความทนทานถ้ามีการต้องทำนุบำรุงอะไรใดๆนะคะบอกเลยว่าอะไหล่เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยค่อนข้างราคาไม่แพงเลยเหมาะสมที่สุดเลยนะคะสำหรับอีกแบรนด์หนึ่งเป็น Grand Luxury ที่เราอยากจะแนะนำให้นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการรถขนาดกระทัดรัดแล้วก็ราคาหยิบจับได้ซึ่งจริงๆตอนเนี้ยจริงๆมือหนึ่งของเขาอยู่ที่ประมาณเกือบสองล้านกว่าเมื่อตอนที่ออกตัวนะตอนนี้ตลาดรถมือสองก็อยู่ที่ประมาณเกือบล้านแล้วแต่ของเราราคานี้เราไม่ขายค่ะ แต่เดี๋ยวเราไปดูโดยรอบกันก่อนเราจะมาบอกราคากันอีกทีนึงว่าเราอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ว้าวนี่ยังรถใหม่ปี สองพันสิบหก นะคะ สีขาวแบบเนียบกริบจริงๆอ่ะ จะถอยหลังไปเดินหน้าทำไม อ่ะเสร็จปุ๊บแล้วก็มีระบบกันชนหน้าด้วยนะมีการร้องเตือนใช่ตัวนี้มี
กล้องถอยด้วย
วันจริงๆไอ้พวกกระจกมองตรงนี้นี่สำคัญนะเหมือนชีวิตตอนนี้มันขาดไม่ได้นะคะเพราะว่าเคยนะวันนั้นถอยแล้วน้องแมวอยู่ข้างหลังเอ๊ะอะไรก็ดุกกระดิกกระดุกกระดิกก็ช่วยเราได้มากเลยอันนี้เราขับขี่ภายในนะคะก็อาจจะไม่ได้คาด
อ๋อ
safety belt นะอุ้ยโทรศัพท์ <laughs> โอ๊ย
มีคอนเทนต์ทุกทุกคลิปครับผม
อ่าฮะ
ไม่ได้อยู่ในรถนะฮะอันนี้คือวางอยู่ข้างนอกเลย
อ่า เห็นไหมคะความปลอดภัยของตัวรถดีแต่ว่า
เราจะโชว์ความนิ่มของรถ
ลงไปหยิบดีกว่านะคะกลัวค่ะ น้องปลอดภัยดีนะคะ เราก็ดีใจด้วยนะคะ Apple อยากจะบอกว่าทำไมเราถึงจะต้องเลือกรถคันนี้คะ Apple อยากจะบอกข้อเด่นและข้อดีของตัว Lexus เอ็น เอ็กซ์ สามร้อย เอช Grand Luxury คันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูเครื่องยนต์กันเลยว่ามันประหยัดและดีกว่ายังไงนะคะ เราลองมาดูกันเลย เปิดยังไงก่อน เปิดง่ายค่ะ
ผู้หญิงก็
ผู้หญิงก็เมื่อกี้หาทางค้ำนิดนึงนะคะ เจอเลยค่ะ แล้วก็เป็นตรงนี้นะคะ เครื่องยนต์เบนซินค่ะ สองจุดห้า ลิตรนะคะ ตัวนี้ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าค่ะ ช่วยลดการใช้น้ำมันแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่มากเลย ตัวอัตราสิ้นเปลืองนะคะ คันนี้บางครั้งคุณลูกค้าอยากจะทราบรายละเอียดนะคะ Apple ค้นหาข้อมูลมาให้ค่ะ เฉลี่ยแล้วนะคะ ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะคะ ดีไซน์ภายนอกนะคะ มีเอกลักษณ์กระจังหน้า Spider Grille ค่ะ แล้วก็ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์แบบเฉียบคมสุดๆไปเลย ว้าว ในส่วนของตัวล้อนะคะ เป็นล้ออลลอย สิบแปด นิ้วเลยนะคะ ก็ค่อนข้างสมฐานะนะคะ ทีนี้ค่อยๆไล่มาดูเลยค่ะ เนี่ยเปิ้ลอยากจะให้ดูว่ารถรายละเอียดเนี่ยแทบคือรถมันเพิ่งเข้ามาใหม่จริงๆนะคะ ด้ามจับตรงนี้ก็น่าจะเป็น keyless แน่ๆเลยหรือเปล่าเนาะ
ใช่ครับ
นะคะ ค่อนข้างเนียบกริบมากๆ เป็นสีขาวโอโม่นะคะ คันนี้สวยงามมาก Apple ชอบมากเลยอะไอตัว Lexus เวลาเขาเล่นไฟแบบนี้มันทำให้ดูแบบโฉบเฉี่ยวไม่ได้แบบมาเป็นบล็อกบล็อกอะไรเงี้ย ส่วนประตูด้านหลังของเขานะคะ สิ่งหนึ่งที่ชอบในตัวรถญี่ปุ่นคือเขาค่อนข้างใส่ใจว่าความสะดวกสบายเนี่ยมีให้กับคุณลูกค้าเนี่ยแบบสวยงามแล้วก็ถนัดด้วยความสูงก็ได้อยู่เนาะเหมือนกระทัดรัดจริงๆอะนะคะ อันนี้เขาไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเนาะแต่ว่ามันก็ช่วยในเรื่องของการเก็บสัมภาระแกะออกง่ายๆเลยตรงนี้นะคะ
เพิ่มพื้นที่เข้าไปอีก
เพิ่มพื้นที่มากแล้วก็กว้างขวางมากๆนะคะ ก็เนี่ยคือรถเพิ่งเข้าใหม่ยังขอย้ำนะคะว่าคันนี้เพิ่งเข้าใหม่จริงๆสำหรับคันนี้นะคะ Lexus เอ็น เอ็กซ์ สามร้อย เอช นะคะ Grand Luxury ปีคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบหก ค่ะ อย่างที่ Apple แจ้งนะคะ มาสดๆแบบนี้ขายให้กับคุณลูกค้าในราคาเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ สนใจนะคะ Apple อยากให้เข้ามาคุยรายละเอียดกันก่อน สภาพคือเนียบมากเต็ม สิบ ให้ สิบเอ็ด ไม่หักเลยล่ะค่ะ แล้วพบกันนะคะที่นี่ค่ะ Big Apple Car นะคะ แล้วโทรมาค่ะ บาย